มาปากเมือกอยู่นาเด้อ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้
มานั่งเด้อ
สบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกท่าน
จักมาแต่ไส บ่ต้องบาย
ให้มันดิ้นนอนบ่แล้วแหละค่ะ
มันบ่แม่นยาดอกเนาะ
มันบ่ได้แม่นอันขนมช็อกโกแลตเขากินนะ
ฉีดยาบ่ ฉีดยาบ่
ของแดง
อ้าว นี่เอา นี่ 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 ไปให้คำไป คำพาไป คำเถอะ
อ๋อ
นั่นพวง
อ๋อ หมากม่วงใหญ่ได้เลยนี่
ปลาหมากม่วงมันบ่เคยกินจักเทื่อได้นี่ พาอีกก่อน
ผ่าเลย
เพิ่นเงินหมดแล้ว
จักมันเหิมหรือบ่ ม่วงนำเพื่อนนั่นแหละ มันแก้มมันแรงคักแล้วน่ะ
โอ้ แก้มแดง
แก่แล้ว
โอ้ แก้มแดงเลยเนาะ ไม่ ไม่ ไม่
พี่ของเจ้าอยู่พี้ลูก
พี่ของเจ้าพี่ล่ะ
ของหล่าอยู่พี้ น้ำหล่านี่
หล่าเอ้ย หล่า วัฒนา
คนไทยน้อย
สบายดีจูจ้านี่แม่
คนไทยน้อย
ปากเมือกแล้ว ประตูก็มีตู้ปากเมือกแล้วมื้อนี้ ไม่ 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 อยู่นาเบิดมื้อแล้ว
ไม่ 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 คนไทยน้อยเห็นเนาะ โอ้ย คนไทยใหญ่เนาะ คนไทยน้อย
ดอกแคแม่ตู้ก็ยังบ่ได้ห่วงได้เหยเนาะ
ไม่ห่วงจักเทื่อ ไปอยากกินเนาะ
ลูกแค่
เนี่ย อีดำมันสิให้ลูกแล้วมันน่าท้องใหญ่เลยนะ
อันว่าแม่พุดและแม่เราคือเอาซุปกินนะ ซุปคือซุปหมากเดี๋ยวไหม้นะ
ให้เลยอยากจะว่ากินกับข้าว
เด้นะพอ
เออ ปั๊บ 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 ไปเอาผ้าให้แล้วบ่ครับ
จักว่าบ่เฮิมยังไม่จัก
บ่ได้เคยตัวบ่ทันได้กินเดียวไว้ค่ะ
กินก็กินหมากกกมันได้เฮิมแล้ว กินหมากตัว
เป็นป้องกันนะ
บ่ อันนี้มันเป็นน้ำหลัง เฮิมแห้งนั่นน่ะ ฟรีได้ซ้ำนะ
ก็ทำนี่แหละ
กินแซ่บ
ซ้ำมันนั่นชุกกว่านี้มันบ่แซ่บ
เริ่มมาว่าอีกค่ะ
กรอบก็หมูเนาะแล้ว
มึงมองน้ำหนุ่งไม่ยังกรอบ ถืกผ้าชื่อกะลั่นปัวเลย
เอาแนวมันมาปลูกอีก
โอ้ย แนวมันก็ไล่แล้วนี่นะ มันแก่แล้ว
มันสิออก
แม่ตู้เฮ็ดหยังนี่สิดอกวะ ให้เราไป
ตู้ให้อยู่แล้วบัดนี้
กินคือลงใต้แล้ว เออ
โอ้ย ให้ตู้แล้วไป
ตู้เฮ็ดหยังนี่เชียว
อยู่ไผ
หลานคอนนี่เชียว
ไผก็ก้อนเต่าแล้วก้อนเต่าดู
มันสิแซ่บอยู่ โอ้ย ยังบ่ชุบ ยังบ่เฮิมเนาะ มื้อนั้นเฮากินเฮิมคักแล้วมื้อน่ะ
เฮิมทำนี้
เออ มื้อนั้นเฮิมคักแล้วมื้อน่ะ ยังประแดดอยู่นี่
ฮะ
มีรสชาติอยู่บ่ เฮ็ดหยังเด้
ประตูเฮ็ดหยังเด้ ประตูนี่เนาะ ประตูขี้ดื้อแท้ดอกนางเนาะ
เออ คือบ่มีรสหวาน
มันคือเนาะ
มันไง สมๆ
กินข้าวเก่ามันบ่ บ่ลอกอะ ไปใช้
ไปเฮ้ย
อยากกินน้ำบ่
เออ
น้ำดื่มกาซา
เออ ให้แม่ตู้เปิดให้ไป
อยากบ่ เอาเปิดอ่ะ
เอาได้ไหมลูกมันไหม
เปิดเอา
มันไหมมากินได้ไหม
มาลูกเอา
มากินได้ไหม
ฉันม่วงคายเฮาแล้วมีเนาะ ไม่สั่น ไม่
บ่ยาแล้ว
แล้วฉัน
เบิดแต่ก็ยาแล้ว
เนี่ยนะบัดเบิดแล้วจังหน่อย
เอาลูกมา
กินแล้ว
กินแล้ว
เก่งแท้ เก่งแท้ให้คำกินน้ำเนี่ย กินบ่เหรอ
โอ้ย ไหน
ชอบแบบแล้วกัน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ วาสนา
กินด้วย
ตู้
ไม่ตู้บอกกินดอกไม่ตู้กินดอก
บ่ให้ตู้บ่ กินไม่ได้ไอ้แรงมาหยาดนะ
ให้แรงวายหัวแล้วกัน
บ่
ให้แม่น่ะไม่มีนะ ไม่มีชิโน่อ่ะ ชิโน่บ่
วาสนา รุ่นนี้ว่าภูมิต้านทานดีอยู่แล้วเฮาไข่ก็รอดไปแล้วเป็นหวัดนี่ก็รอดแล้ว สองงวดแล้วเรากั้นใจ
จำเป็น
อุ้ย
ว่ะใกล้หลานว่าอยู่
มาภูมิต้านทานดีอยู่สองฮุดแหละ ชุนเฮา ผ้ากับบ่รอดวะหมูกับบ่รอด วาสนารอด
ได้
เออ มึงมันเฮียแล้ว
แซ่บบ่ยุ่งเอายุ่งเอา
แซ่บทั้งหมด
อิ่มนะบ่
กินไหมมันดู
กินบ่แม่น้อยสิยะ
กินหลายเพราะมันได้เด้
กินกับเจียวปรุง
เอา
มาพี่มาพี่
ไปชูข้ามกินไป
นี่เลยดูดีทั้งเงิน
ชูข้ามกินไป
บ่เคยกิน
กินบ่ข้ามจ้ะ
แซ่บไหม
กูไปหยินให้ข้ามไหม
กูบอกนะตาตุก
หน้าจอกน่ะ
อ๋อ
กินบ่จ้ะ
ตาตุกได้
แซ่บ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 
เพิ่นจะว่าเป็นนะว่าเพิ่นกินส้มอย่างเนาะกินมักนาวกินมักนอดเด้ส้มส้ม เอาว่าโอ๊ยตายแล้วแทบนี่ญาติติดลูกเด้
อ้ายเอออ้าย
อ้ายยังลูก ไอ้คำอันเทิงนั่นอ้ายยังนะ อันตัวเทิงน่ะอ้ายยังนะ
ห้องไอ้คำบ่จ้ะ ห้องระบ้าวเหรอวะ
ยังติดปากเลยวะ คุ้มกับเอ้ยคุ้มเอ้ยผ้าวะแม่นสิห้องนะสาว มามาแม่กินน้ำเน่มันเหียนะฮะ
ใบอกกูจักเดี๋ยว
หญ่ยังบอกมันอีกดิ
ไปใกล้แล้วนะยังบนดินเด้อเด้อ
หมดดินเลยลูก พี่ขึ้นมาเทิงพี่ไหม อ้าวยกเอายกเอาลูกเอาบัด
ไอ้ช่วยมึงถ่ายบางไม่ตึกแล้วจ้ะ
ถามตู้อยู่หา ตู้กินอยู่บ่หะ ตู้กินบ่เชียว
ร่างกายเนาะ ตาย
ไปใช้กินนี่
เราบ่ได้ยินจ้ะ
ตายเป็ดแล้ว
อุ้ย ลูกข่อยเปื้อนนะฮะะ
ตายแล้วนะเป็ดน่
ฮะ แซ่บ โอ้ย ลูกอีตาบุญนี่
คือบอกกูไม่ได้เนาะ
จักฮอดแซ่บ แซ่บเพิ่นว่า
บอกว่ามันก็มาเจอแล้วค่ะ
แซ่บเพิ่นว่าแม่ หลานเจ้ากินน้ำส้ม โอ้ ตะ
หมดดินแล้วนั่น
เออ แบบใกล้ลูกเออ
จักก็หมดดิน
มึงอะแม่ มาเบิ่งเนี่ยแม่ หมากม่วงนะ มันเหิมส่ำใด อู้ เฮากินมื้อนั้นมันเดืองแฮงอีหลีมื้อนั้นน่
ะ มันอยู่นี่กะ
นี่มึงบ่นั่นน่ะนี่
มันอยู่แล้วเนาะ
มันอย่างมันในก็เปรี้ยวนั่นนะ
เออ
แต่มันสุกมันบ่ได้แซ่บเลย มันสุกนะ สุกอีหลีนะ ใส่เย็นไว้ให้กูเด้อหมากหนึ่งเพิ่น
มันจะได้แนวมันติ
เจ้าเลยแล่นนะ
ปลูกหมากปลูกง่ายมันเพื่อมันสิออก มันไม่ง่าย
ต้องปลูกงามันเนาะติ
งาต้องปลูกมันจะได้กินไว
เอาแล่นได้ลูกหลานเนี่ย
กินน้ำส้มแล้วมีแฮงแน่นะ
แฮงแล่นเนาะ
คุ้มแล้วเจ้าว่าสิจีดอกอยากเบิ่งเนาะ จะอยู่แบบนี้
คุ้มเลย ตามมาดู
น้ำปลาน้ำหยังนะ ฮดใส่รด น้ำข้าวมาแม่เอ้ย ฮดใส่ต้นมะม่วง
บ่เอาใบไม้ไว้ยังปกมันแห้งวะ
เฟืองปกเหง้ามัน
ไก่ชะนะ
มันชุ่ม
ยามนั้นคนน้ำคู่มืออยู่
คู่มือนะ
เออนะ
ม่วงสามฤดูจักสิเป็นมะม่วงหยังแบบใดเนาะ
บ่เห็นบ่นาง คือปลาต้นแน่นาง
ฮะ
คือปลาต้นหมากขาวๆ นี่ลูกแน่นาง
แม่นบ่
เอ้า แม่นแล้ว เอาอีหล่าว่าเฮือนในสีเราแค่อันชูไปงาน
อันนั้นมะม่วงอันนั้นน่ะ นั่นน่ะ มะม่วงน้ำ อันมะม่วงแก้วขมิ้นอันนั้นน่
ะ นะ
แก้วขมิ้นแบบมันสุกน่ะเป็นเส้นอันนั้นน่
ะ นะ น้อยนะ
แบบชั้นได้แม่เลย แบบชั้นได้แม่เลย อีหล่าเลย
ไอ้นี่ ฮู้แท้นี่
ว่าใบไปได้หน่อยคือปลาต้นน่ะ หมากขาวๆ จังสิแม่นอยู่
โอ้
ต้น
บ่ได้เอาสิไปหาซื้อมาปลูกอีกก่อน เฮาก็หอบหอบ
ปลูกได้ไว ใหญ่ไว
โอเคนะ
ต้นมะกกเลยก็ใหญ่ไว ต้นมะกก
ใหญ่ไวนะ
บ่ปลูกบ่อนไหลบ่ มันจังโฮม
แต่ปลูกกันกว่าเนาะ บ่ แจ๊กไปเลยนะ
ยัง
เสียได้ว่าปลูกผักปลูก บ่ได้ปลูกหยังไว้ค่ะ ปลูกบ่ได้แบบนั้น ปลูกก็บ่งาม น่ะ แต่พริกกูยังบ่เป็นหมากเลย ตัวนี้มันดมเนาะ เพื่อนลูก
โอ้ย เด็ดเนอะ ต้มกี่โดดน่ะแซ่บ
เอ้า อยากเอานะแม่
<laughs> เฮาลวกกินสองเทื่อแล้ว
มันบ่มีแนวกินกับ
จ้ำแจ่วซื่อก็แซ่บแล้ว เพราะมันเป็นมันๆ เลย มันๆ ขมๆ เลย
มาตาบัวได้ลูก
ปลาเลย
ว่านะ
มาพี่ มาพี่
โอ้ยเนาะ นี่มากินน้ำส้มพี่ เอามาแม่นี่ เอา
สาคุมหัวแตกงั้นรถได้สาคุมน่ะ
มาเลย
แต่ยังน้อยจะมึง
บ่อยากย่างนี่ได้
น้อยจะมึงนี่จ้ะ น้อยใหญ่กว่านี้บ่
เอ้ย บ่อยากย่างเลย
เออ ซ้ำนี่นะ ได้ 2 ปีแล้ว 3 ปี
บ่อยากย่างอีกแล้วก็
ฮ้องอยู่ บ่โจมที่ดอก วัด ฮ้องละบ่าวแล้วเป็นเด้อ
ได้สิ กินน้ำส้มรถแห้งเลยเนาะ แล่นแต่เต้นเลยเนาะ แห้งคักกะลีหลานกู
ใช้ผ้าน่ะ ยังไม่ถามอยู่ไหม
ใช้ผ้าดิ ฮะ
ฮะ
ผ้าอยู่เฮือน เออ ไอ้แดง ไม่ใช่ไอ้แดง มันสิมาสูบยาอูดเฮาหายมันยวนแล้วแดง กูหายหัวมันได้กิน คือนอนเธอสูบเธอเฮือน ซื้อมาให้แล้วว่ะ เสียเงินแล้วว่ะ คืนบักแดงว่ะ
ไปใช้ป่ะนี่
เอื้อนาไปใช้เอื้อนาดอก
เอื้อนาไปโรงเรียนไปจ้ะ
มาเด้อ มาเด้อ บ่ไปก็ย่า บ่ขึ้นก็ย่า มาอยู่ลุ่มพี่มันจังเย็นไว้
เย็นนะ อย่าเทิมฮ้อนนะ แมว
เออ ยันแมว ยันแมว บ่ขึ้นก็ย่า
แมวเด้อ เด้อ
มาบอกเลขแม่ตู้ไว้ เลขยังสิออกนะ มาตัวแม่ตู้เสียเงินนี่ไว้
พันผู้มื้อเดิมพอดี ถามเลขออกยังไง เลขกระปูเลย โว้ย ไม่ต้องบอกไปออกไปออก ยังบ่ออกได้ กูบอกอยู่ว่า เลขกูชื่อนี่ว่า
ไปโรงเรียนบ่นะ
ไม่ได้เรื่องอะไรลาย
พี่ ตามกระลามันนี่น่าก็ 9 โมงก็ไปยักกันไป
โอ้ย จะไปก็ไป นี่จะไปเลยก็ย่าอีนาน่ะทำเพลงมัน
มาบอก มาบอกคำก็บอกแม่ตู้แน่ เลขยังสิออกนะ
เลขยังสิออกนะ บอกแม่ตู้เลยนะ
ตู้ชื่อนี่
ไว้
หึ มันมา
บ่จักสิดอก น้ำบ่จักใส่สิดอก บ่อยากบอกจักตู้เสียเงินสิดอก
มาพี่ มาพี่ จะน้อยพาไปชั่งม่วง ม่วงไข่
เลขหยัง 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 หืม ไป ไป
มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่
เริ่มจะเอารถนี่ไปเชื่องไว้ก่อนหมดเลย
อย่าง้อยมาสิล้มมาลูก
ต้องทางนี้นะ บ่ย่านล้ม
ก็จะละ
เออ นี่เอาน้ำลูกเนี่ย
เอาเรื่องน้ำลูกหล่ะ
มาแม่ลูก น้ำส้มลูกนี่
ฉันได้กันช่วงกันเนาะ
มาพี่ มาพี่ มาพี่
เอาน้ำไว้ เอาไว้ เอาไปแรง เอาไว้ แรงมาแล้วฮะ
น่ะ ไอ้แรงมาแล้วนะ มันไม่ มันไม่ลูก มันไม่ ไอ้แรงสิเอาเลย เอาไว้ เอาไว้
ก็ไว้ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
ลูกมาน่ะแม่
มาบ่ซะ
มาเลย มาเลย มาพี่ลูกมา มา โอ้ คนเก่งของแม่ ปัดแม่ลูกมือน่ะลูก เอ้ย อยากให้หมู่อุ้มมื้อนี้ ของอยากให้หมู่อุ้มมื้อนี้น่ะ เออ แต่เฮ็ดปากงามแท้
น้ำไม่ใช่น้ำเจ้าน่
ะ เฮ็ดปากงามแท้
น้ำ
กินน้ำมันนี่ น้ำนี่ก็น้ำดาแล้วนี่ก็
น้ำดูดเอาหั่น มันจะกินง่าย
เออ
ของไอ้แหลง มันสิเอามาลิ้น มันสิว่าของลิ้น
สะไพเก่าเบิดแล้ว
ย่านไอ้แหลงให้เด้อ เด้อ ไปหาแล้วไป ไปถิ่มรถ ถิ่มย่านเอาให้นะ
แต่คูณอยู่กับไผเรายังบ่ให้เช้านี่ เราก็คูณมายืม ให้ยืมไปไผเรายังบ่ให้
ไปเลย
ฮะ
เครื่อง
เล่นเลย
ไปไส
เล่นเลย
ของไผนี่ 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 ของไอ้แหลง เราบอกว่าบ่มีไอ้แหลง มีแต่ไอ้ลำนะวะ
เอา
บ่นอนบ่ บ่นอนกินแม่มบ่ บ่อยากบ่
บ่
นอนบ่นาง นอนเย็นจะจั่วเด้ ธรรมชาติ
เย็นซ้ำ ดม
มาไกล บ่เคยนอนดอก
บ่นอนได้บาดอะ นอกจากนอนอยู่เฮือนเจ้าของ อยู่ไสสังเกตนี่ พาไปดิ้นจนมื้อเอาค่ำก็ได้
แม่ตู้ แม่ตู้ มา มา
แม่ตู้ แม่ตู้ แม่ตู้
ฮ้องจับเจื้อ
แม่ตู้ แม่ตู้ แม่
เออ มันยังหลังเด้อ เออ ยังมีตู้น่ะ จะไปได้ คนใดบ่ดินจบตีนได้น่ะ ก็ตีนน้อยได้
มาเริ่มครบตีนเจ้าได้ มุดดินหลายซับ
แม่ตู้ แม่ตู้
เนาะ แล้วบัดนี้น้ำนี่เนาะ
เออ ซ้ำสิดินน้ำอีก โอ้ย
ลงลำนานี่ เอาบ่ได้แล้ว กูสิลำกล้า ต้องกล้าบ่ได้
คนอันนี้สิไปดินน้ำสกปรกนะ
ป้า อย่าชูเว้านี่นะ
คันได้ดินได้ก็เย็น
หยามเลยนะนี่นะ
ลูกกาอยู่ขวดขวดได้สิ
เอาให้ เอาไหมติ
เอาไหม
เอาไหม จะไปเด้
คนไทย
ขอบใจค่ะ
คนไทย
เอาไหม เอาไหม
เอา
เบ้าเดี๋ยวนี้ เอาไหมตู้
เอา เออ ขอบใจ ขอบใจ
ให้สอน ให้สอน
มันเว้าเบิ่งโทรศัพท์คลิปอยู่เด้
เบิ่งข้างตำในโลกข้างตำนะฮะ
ข้างตำไม้ได้เอาหมูเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็ข้างจนดำ แต่ตี้ชอนตายจังเด้ กอไก่น้องกับบ่ชอน
ก็บอกน้องไปสิ สิบอกตายใช่อีหละติ ไปได้ มุดดินได้ลูกหลาน มุดดินได้นะ
เอาไป
เอาไปตู้ไป
เด็กทุกเด็กข้างมันก็ยังเฮ็ดได้
เออ
ฉันน่ะว่าจักในอีหลา
ถิ่มใกล้เดียดตัวนะ
จักในอีหลา
จักในอีหลาได้
ย่านข้างต่ำ
ขึ้นมาเทิงมีว่าจะขึ้นมาเทิงบ่
เต้าจะบีเองมากินแล้วมากินด้วย
ไอ้แหลงนะถิ่มนะแหละ ไอ้แหลงนะลุงเนาะ
กินมาน้ำ กินน้ำนะ กินเรื่อยๆ ด้วยน้ำเนี่ย
เบิ่งเตะม่วงตู้ซะ แต่ม่วงตู้ซาปิดสามหมากแล้ว ไปคุมปิดหมากหนึ่งเมื่อคืนนี่ แต่ว่าเพิ่นเอาไปกินอยู่บ่อนแม่ซ่อนเพิ่นบ่จัก
มาแม่ บอก
เอาบ่ เอาบ่ ลูกสิเอาบ่ ขอนำนะว่าวได้ดีได้ ฉันสิเอากะ
เอาบ่
เบิ่งประตูตัวไปตำแจ่วพง เขาซื้อปีกายนี่หมากหนึ่งตกหมากหนึ่ง 10,000 หมดเลยแม่เอ้ย
แม่นแล้ว
ม่วงอันบ่แซ่บนี่ก็ได้
มันอันนั้น มันหายาก
ปีนี้มันหลายแล้วปี
บ้านเฮาแล้วมัน
น้ำหนองไม้น่ะแซ่บ สมแบบมันบาน
แม่ว่า
เออ
เป็นได
เป็นได
ฮะ ส้มบ่ ส้มบ่
ตู้นะ ตู้
ประตูเราไปตำแจ่ว
ตำบักพริกหมากเดียว พริกนี่เผ็ดๆ หน่อยๆ พริกหมากเดียวตำใส่กับเกลือฮะ
หมากอันกินแจ่ว
ชื่อน้ำแก้วมันน่ะดูเผ็ดดีดอก
กินแจ่วแห้งมัน
เผ็ดแห้งดีดอก
มันเจ็บท้องไหม
แสบท้องเพราะ
เออ หาดีกว่าตู้อะไร หูบ่มีบ่ นั่นน่ะ ตู้หูบ่มีบ่เนี่ย
ประตูแล้วตำแจ่วกินกับหมกม่วง
ไม่
บอกตู้เอาเกลือมาให้หลานแน่อยู่
เกลือไม่หลานนี่เด้อ เกลือแต่ที่บ่มีน่ะ
ก็แล้วแต่ดอนผู้เดียวนี่ก็บ่
เห็นหน้าปิ๊บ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 เลย
เฮ็ดเป็นปึ๊ดติ
เห็นหน้าดินตาเลย
ยกไปเฮ็ดสิมันก็ยังจักบ่ ไอ้แม่ตู้ว่าดัง
ประตูเราเฮ็ดหยังบ้านนะ เราตำหยังลูกนะ เราตำบักหุ่งยักษ์
ตำแจ่ว
บักหุ่งน่ะเมื่อหลายปีนะ
เมื่อวานนี่ตำนะได้บักหุ่งน้อยๆ นั่นน้ำหัวนะแม่
โอ้ย
ตำแล้วก็ผดเพชรจนไห้พู้นแหละเมื่อวาน เอาใส่ปลาห้องแหละ
เมื่อหลายปีเด้อ มานาเด้อ
บักแดงเอาน้ำนีวานนี่หมากหนึ่งมันตำ มันนี่เห็นสามเลยสี่ด้วย
ตู้เราตำแจ่วสิมากินกับบักม่วง
โอ้ย
ห้องได้ห้องเอา
เหนียวแตกออกแล้วดิ
เราได้ยินอยู่เลยลูก เรายังสิมาอยู่ ฮะ
คนเด้อ คนเด้อ
ฮะ โอเค โอเค บอกว่าหน่อยไหม ร้องเพลงไว้ ร้องเพลงแล้วบัดนี้ ร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลง ร้องเพลง
มันตอดนะ มันตอดนะ
ตอดได้
ฮัลโหล ฮัลโหล สิดอก ฮัลโหลน่ะ มีตู้มา
อยู่วงใหญ่เด้อตู้
เบาแวะแวะอยู่น่ะ
อยู่ม่วงเด้อ อยู่ม่วงใหญ่เด้อตู้
เพิ่นชี้ให้กินน่ะ
ม่วงใหญ่
ชี้ให้กินนะ
ม่วง ม่วงใหญ่แท้เฮ้ย ม่วงใหญ่แท้
ม่วงเพื่อนเด้
อ๋อ ม่วงแก้มแดงนี่
ม่วงแอปเปิ้ลนะ
ม่วงแอปเปิ้ล
แก้มแดงนะเพื่อนอีนั่นหรือว่าบ่เพื่อนอีไรบ่
อันเดียวกันนี่นะนี่นะ
หมากยาวเลยนางอะนะ
บ่นี่ม่วงแอปเปิ้ล ม่วงแอปเปิ้ล
ว่ามันชุกจะกินเพิ่นสิน้อยหลายม่วงนี่
ขณะประตูลงมาแล้วประตูลงมาเลย
ซื้อมาขายสินะ อุ้ยสินะมันหนังบ่อยาก
มันบ่แซ่บนะคะ
ม่วงนี่นะ
มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บปานใดเด้
มื้อนั้นเฮาปิดมันเฮิมคักนะแซ่บอยู่ได้กินพอดีมันเฮิมนี่แหละ
นี่ก็เฮิมอยู่มัน
มันนี่มันยังบ่เฮิมคักอันนี้นะ
มันยังไงว่ายัง
มันต้องก้นมันซอดเนาะอย่างเอามากินเนาะก้นมันซอดก่อน
แซ่บเนาะ
บ้านโพนสิมนั่นมีแต่กกใหญ่ๆเด้คักชับ
กินไปกินมาก็แซ่บอยู่
ปลูกงามันบ่จึงเป็นไว้นะ
เออเฮาปลูกงามันพออีนางเสือนเขาซ้ำกิ่งอะไร
เฮ้ยเฮ้ยโดยโดย
เว้ยฉันมีไม่ตู้บ่ตู้แต่เพิ่นแหละดิ
เอาเขาก็เอายานั่นไปใส่ลงเบิ่งเนาะได้
บ้านนี่ห้องตู้เลยบ้านเนี่ยขี้ยาพาเลย ขี้ยาพา
ถ้าให้ได้ตู้ตี
พาให้ได้
ตู้ตีได้
พาให้เฮ็ดยอเพิ่นแล้วก็มาตบหลังตู้ให้พาได้
อะป้อนโอ้ยสะมึงแน่ถึงในตู้นะ นางดง
ตู้กินบ่
พากินฮะ
เป็นไว้
นี่แหละแพ้น่ะแพ้นั่น
เป็นไว้เนี่ยหมูนี่เอาตาบ
ปีกายนี่นั่นบ่ได้ไล่เลยไล่หมากเดียวปีกายนี่
เพื่อนมาสู้กับชาวบ้านเขา
ปีนี้โดด รุ่นนั้นม่วงน้ำรุ่นน้ำดอกไม้รุ่นนี้พอเมื่อฉีดซุปเปอร์มังโลกนั้นเฮาคั่วกระทะกระเทียมล่นมาคูหมากมานี่เฮายามนี่น้ำไล่โดดยำยางอยู่บัดนี้แน่ว่ะ พาว่าเจ้าอย่าขลุกขล้นน้ำมันลายอ่ะ วันนี้เราป้าบัดนี้
ดูไปชี้ใช่มากมันว่ามันบ่น้ำนะมันล้นได้
เฮายาโดด จับก็เอาบ่จับก็ยาลกย่างได้เติบแน่
ตัวไปชี้พอเป็นดอกจ้ะ
เออมันเป็นหลอดกันซีดอยู่
ดอกมันตอนนั้นน่ะมันกำลังผสมพันธุ์นะ
ป้ารุ่นก่อนนั่นก็ง่ายจนสิฮักได้น้ำดอกไม้นะ แล้วล่นบ่มีพ่อมา
เอาไว้อันดับดีมันกาหน้ามัน
ไว้คืนเลยบ่ป่าจะลำดีบ่ไว้คืนเลยบ่
เอาให้ตู้นอนบ่นอนแม่เจ้านอนไหม
เป็นหมอที่ไล่นะ
มอนบักแรงนี่นะมันก็จำลำได้เนาะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่ายันเด้ออย่ายันมอนเด้อ ไปสินั่งนอน นั่งน้องนั่งน้อง
นี่ได้บอกน้องงัวมาให้กินเป็นตัวยังขึ้นครบแล้ว
เขาเรียนว่าจะมากี่คน
พอตู้ตามแจ่วยังคือขับปลาแล่น
เกลือ
แจ่วเกลือ
ไว้ใส่เป็นวงจ้ะ
ใช่
ข้าวใหม่ไม่ใช่เนาะ
เพิ่นถามเนาะบ่เฮ็ด
ข้าวใหม่อยู่พูน
ให้แม่ตู้กินน้ำแหน่ม่วงนะ ให้แต่พ่อตู้
กินบ่ กินบ่ เบิ่ง
แม่ตายปะ
กินเสียบเด้
กินลองเบิ่ง
ใจเด้อ
ปิดสามหมากนี่ล่ะปีนี้นะ งามจนสิ
กูรับเพิ่น 15 หน่วยนะ
บ่
บ่รับเพิ่นเบิดน่ะ
ง่ายดีเนาะ เป็น
เอามันลงแล้วแม่ ให้เพิ่นลงแล้ว เพิ่นอยากมาเล่น แต่รุ่นมันน้อยพุ่น ชุมเฮาก็ปิดได้ ปิดเฮายันงามันหักนี่แล้ว
เออ คันมันเป็นลูกมันก็หักอีกแล้วเนาะ นี่เป็นอนามัยดีแล้ว มันยังอนามัย
บางอย่างคุ้มค่านะ เจ้าซื้อกาย 10 พันเนาะนางเนาะ มันซื้อ
หมากอะ 10 พันปีกายนี่นะ
10 พันเนี่ยมันซื้อให้แม่ได้
เฮาก็มันบ่มีม่วงแน่ละว่าปีกายนี่ เลยแพง
เอาม่วงไปมาเอาละ
ปีนี้แบบบักม่วงหลายเด้
เล่นฮอกฮอก
ออกกำลังกายบ่นี่
ออกกำลังกาย
สวัสดิ์สบายอะเนาะมานาเนาะ โอ้ ชุดใจอะเนาะมานาเนาะ เด้อ โอ้
รอบแล้ว
ออกกำลังกายบ่นี่
ย่านบ่ลูกบ่
เป็นหยัง
ยังล่ะ เป็นหยัง
เมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่ลูกบ่
เมื่อยบ่ ยำเหม็น
ตัวน้ำดอกไม้กินส้มนี่ยังแซ่บพอ ส้มๆ มันหวาน
เอาพี่ เอาพี่
มันหนักส้มแห้งนะ รูปหาเลขบ่
รูปหาเลขบ่
มาบอกมีตู้ไว้ มาตั๋วมีตู้สองตู้ไว้ มาตั๋วอะไรฮะ
5,000 ลูกมื้อน่ะ
ได้เลขยังให้ออกบุญ
เลขกระปูเว้ย เลขกระปู มื้อนี้มันก็สิกบแล้วว่ะนี่เนาะว่ะเนาะ
ถามว่าแล้ววะ
ว่าได้ยังออกนะ ถามอย่าเถอะ เดี๋ยวมันตั๋วอีกค่ะ
เอ้ย จ่อยยังนะ ฮะ
บ่ฮู้ว่ะ
บ่ฮู้ว่ะ ยัดในแดงเด้อ
ยังมาแม่นยังกินบ่เบิดยังอยู่นั่นนี่ โอ้
บ่แซ่บมันเนาะ มันบ่เย็นเนาะ
บ่แซ่บคือว่า
เอาของด่าเนี่ยเอากินบ่ กินบ่
ไอ้แดงอะไรเนี่ย
เอากินบ่ เอาให้โจมแก้ให้ไป โจมแก้ให้ไป
ไอ้แดงเอาได้
แดงให้เลยเนาะ
ไอ้แดงบ่ได้เรื่องไอ้แดง
สูบนี่ไป
เคยมีมันนะ เคยมีมันนะ ใช้แม่มีตัวนั้น
เริ่มตัวไปสูบอยู่เตียงเลยเด้อ
โอ้ เตียงผมไปไว้ ต้องมาวนหมู่เนาะ
มานะ มา มา
คอนนะ มีผู้สูบยาได้นี่
บ่แลมึงส่งกันนะเนาะ มื้อใดสิแก้ซักตากนี่แหล้วเนาะ
ก็จะใกล้แล้วสิ
เอ้ย แล้วเพิ่นมักได้ชมหัวสินะ
เก็บลงมา
ก็ได้อะไร
เอ้ย แล้วเพิ่นมักได้ชมหัวสินะ
เก็บลงมา
ก็ได้อะไร
จับจะดีแล้วมันสิหล่นเด้อ อย่าเด้อ คิด ยก ยก ยก
ยกขึ้นลูกหลาน ยกขึ้นดี
ยกขึ้น ยกขึ้น เด้อ เด้อ เด้อ
โอ้ เย็นเด้มานะ
ไอ้แดงสิให้นะเพิ่นว่า
หือ ย่านไอ้แดงบ่
ไอ้แดงบายหัวบ่ลูกบ่ ว่าไอ้แดง อื้อ ลูกไอ้มีว่ะเด้ ใช่แม่มีนั่นว่ะเด้
เอาแม่
เอ้ย ไอ้แดง
มันไหม
อย่าใกล้มันไอ้แดงนะ อย่าใกล้มัน
ตู้บุญ
เออ อยู่ตู้บุญไอ้แดง
ย่านเราบ่
ย่านเราบ่ไอ้แดง
มื้อวานนี่เรามาหน่อยเดียวติ พาเราเมือแล้วบ่
เออ พาเราเมือเลย เราบ่อยากเมือแล้ว
มาเล่นนะ
อ้ายหยัง อ้ายหยัง
ไอ้บุญ
ไอ้เงิน
ไอ้เงิน
จะไปเด้อ ไอ้เงินให้เด้อ
ก็แต่ไอ้แดงเงินไอ้เงินเนาะ
ไปกับไผนะ ไปกับไผ
จะไปลูก อย่าไปเด้
ก็บ่ได้ให้ดอกอีกหน่อยนะ เพลงไหน บักชำหามากะ บายหัวไปหาลูก เพลงผมลุมเลย มันบ่เฮ็ดดอกอีกหน่อยนะ สุย่านก็ได้ นี่ละบาดคำโพง
เสียงยังฮ้องนะ เสียงกระต๊อกบ่
เด้อ เมือบ่ได้เด้อ กุญแจเด้อ
เออ เมือบ่ได้นะ กุญแจเมือบ่ได้นะ
จะย่างเมือได้
เจ้าได้ย่างเมือได้ เจ้าถิ่มเจ
เอามาให้แม่เด้อ เอาไว้ให้แม่เด้
ไปแม่เด้อเด้อ
ย่างแจ็คหันแจ็คนี่ อุ้ย อยู่เฮือนบัดคือว่าได้อยู่แต่ห้องอะ มันฮ้อน
แจไปใช้ดิ เออ ไปใช้กระแจนี่
ไปบุญ
ไปหาปลาปลา
ปลาปลา นั่นแหละ ปลาปลาอยู่เหนือพุ้น
โอเค สำหรับพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน อย่ากดไม่ถูกหามันหลังเลยหั่นน่ะ ปิ้วแล้วเมื่อกี้นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็พาวาสนามานาเพิ่นมานำแม่ตู้เพิ่นแต่เช้า พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วสบายดี